ปัดเป็นผู้หญิงธรรมดาเลยค่ะ เป็นผู้หญิงไทยธรรมดา 100% Asian woman นะคะ ใช้ชีวิตแบบ working woman ด้วย แล้วก็เป็น student ด้วยนะคะ ต้องทั้งเรียนหนังสือ และยังต้องทั้งทำงานด้วย มันก็เป็นอะไรที่ท้าทายนะคะ เพราะฉะนั้นปัดก็เลยหยิบ part หนึ่งของชีวิตของปัดมาเล่าแล้วก็แชร์ให้ทุกคนฟังนะคะ บอกกันตรงนี้เลยว่าปัดทำงานเป็น อาชีพเลขานุการผู้บริหารนะคะสำหรับบางคนอาชีพเลขานุการอ่ะ มันคงเป็นเหมือนแบบ พนักงานหรือเป็นเหมือนกับ คนคนหนึ่งในออฟฟิศที่คอยรับเอกสารเสนอเอกสารผู้บริหาร แล้วก็จัดสรรเรื่องธรรมดาทั่วไป แต่ที่จริงแล้วนะคะ เลขานุการผู้บริหารย้ำว่าผู้บริหารนะคะ quotation มีอะไรให้ทำเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยค่ะ เลขานุการผู้บริหารเนี่ยก็คือ บุคคลที่เป็นเหมือนมือขวาหรือเป็นเหมือนผู้ช่วยนะคะ ที่จะช่วยให้ผู้บริหารเนี่ยทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพและบรรลุเป้าหมายหรือภารกิจ ขององค์กรนะคะอาจจะเริ่มตั้งแต่การลงนัดหมาย การประสานงานกับหน่วยงานต่างๆ การเตรียมข้อมูลที่สำคัญเพื่อประกอบการตัดสินใจหรือการพิจารณาที่ผู้บริหารจะตัดสินใจทำ เรื่องใดเรื่องหนึ่งหรือภารกิจอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ แล้วนอกจากนี้สิ่งที่สำคัญที่บางคนอาจจะไม่รู้ แล้วก็ตัวปัดเองเนี่ยก็ไม่เคยรู้ว่าเนี่ยเป็น job ที่ อาจจะเป็น behind the scene นะคะ เลขานุการผู้บริหารในบางครั้งก็เป็นเหมือน barrier หรือเป็นเหมือน buffer กันนะคะ ระหว่างผู้บริหาร กับ ผู้ปฏิบัติการไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่หรืออาจารย์ หรือเป็นหน่วยงานต่างๆ ที่เข้ามา connect กับผู้บริหารของเรานะคะ ทำไมเลือกที่จะทำหน้าที่นี้ ณตอนนั้นสารภาพตามตรงว่าตัวเราเองเราก็ไม่ได้คิดว่างานเลขานุการผู้บริหารจะเป็นงานที่ท้าทาย กลับมองว่ามันเป็นงาน routine ในตอนแรกนะคะ แต่พอเมื่อได้ลองมาทำจริงๆ มันท้าทายมาก มันใช้ skill อะไรหลาย ๆ อย่างในชีวิตมาก ๆ ก็ไม่ได้คิดว่าตัวเองจะเดินทางมาจนถึง 4 ปีที่เป็นเลขานุการผู้บริหารนะคะ แล้วก็ไม่ได้คิดว่า journey นี้มันจะทั้งท้าทาย ทั้งทำให้ปัดได้เรียนรู้ skill อะไรต่างๆ มากมาย ได้เรียนรู้แล้วก็เติบโตบนเส้นทางนี้โดยที่ตัวเราเองเนี่ย บางครั้งเราไม่ได้รู้ตัวเองเลยว่าเราโตกับมันมาขนาดไหนนะคะ ถ้าใครที่ยังชอบหรืออยากที่จะฟังอาชีพนี้อยู่นะคะ ปัดจะ มาแชร์ใน episode ถัดไปนะคะ ว่าแล้ว ทักษะอะไรที่เลขานุการจะต้องมีในแต่ละวัน routine ที่เลขานุการผู้บริหารจะต้องทำอะไรบ้างนะคะ ถ้าใครสนใจก็ติดตาม episode ต่อๆไปด้วยกันนะคะ EP หน้า มาแน่นอน ทักษะอะไรที่เลขานุการจะต้องมีนะคะ ไว้เจอกันค่ะ